สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีหลานมาทำอะไรล่ะ
มาช่วยคุณลุงรดน้ำต้นไม้ค่ะ ให้ชูช่วยไหมคะ
ขอบใจมากนะหลาน พ่อเธอไปไหนล่ะ
เดี๋ยวหนูไปตามหาพ่อหนูก่อนนะคะ อืมคุณลุงอยู่คนเดียวได้นะ บ๊ายบาย พ่ออยู่ไหนอ่ะ พ่อ พ่อคะ พ่อ พ่อ พ่ออยู่ไหน พ่อจ๋าอะ อะ อะนั่นไงพ่อ พ่อจ๋า พ่อ
สวัสดีหนูไปซนที่ไหนมา
พ่อมาทำอะไรอยู่ตรงนี้คะ
พ่อมีธุระนิดหน่อยอะลูก ลูกอยู่กับน้านะครับ เอเทมคิปเปอร์ ฉันฝากดูลูกฉันด้วยนะ
ได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาหรอก พ่ออย่าทิ้งหนูไปเลยนะ พ่อ พ่อ พ่อจ๋า